สบายดีทุกคนสบายดีวันนี้เราเนาะจะก็อยู่บ้านน้ำประเคฑนเมืองวิลาบลุรีแข่งสวรรคเขตเนาะเป็นบ้านเป็นบ้านวิลาโซนที่ว่าเพื่อนมี ปิดละโซนแห่งศาสตร์อยู่ในบ้านนี่เนาะเพื่อนจะมีหอสแสดงวามูนเสื้อเนาะแล้วก็ปิดสนเผาผู้ไทยได้ทุกคนเด้อนเผาผู้ไทยแล้วก็มีเือนที่ว่าทรงบูหานเนาะงามร้อยเห็ดด้วยแปนงามเย็นดีสะอาดงามดีเนาะเดี๋ยวละน้อยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศว่าประสะสนเอาอย่างให้ละน้อยแล้วละน้อยเอาอย่างให้ประสะสนเนาะไปไปชมนําเดียวเด้อละน้อยเอาอาหารไปให้เพื่อนเนาะเพื่อนเอาพักมาใหเาเา้เอาอาหารไปให้เพื่อนเหอนเพื่อนอย่บูน เอาซีนเอาเข้าจีเอาตุกน้ำเนาะพอว่าตุกน้ำเปาไว้ให้เขาจะเอาใส่น้ำกินไปให้ไปสวนงานเพื่อนเนาะเดี๋ยวเขาย่างไปหาเพื่อนสบายดีโอ้ยขอบใจเด้อเอาพักมาให้ ขอบใจหลายๆอันนี้จะเป็นเหือนเพื่อนเนาะเพื่อนเอาพักมาให้มาเตน,นา,าก็มาเตน,น่าบอกเ,เออขอบใจขอบใจอเ,อเอาตุกน้ำมาให้เดะอ่ะเอาตุกน้ำไหมใส่น้ำกินเลยบ,บ๊อเอามาให้เจ้าเขามีน้ำแล้วเลย <laughs> <laughs> อันนี้จะเป็นเหงอนเพื่อนเนาะ แล้วเ,เขามีต้นมะพร้าวฟ,ฟ้าฝนตกปิ๊บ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 ปิป๊บบรรยากาศภายในบ้านบ้านน้ำประเคน <c oughs> บ้านวิลาโนบ้านสนเผาพุทย โอ้กปูให้อีกโอ้ยขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเอามาใส่หน้าเอายุหน้าแล้วโอ้หนอกกปูแดงออกมาออกปลายเูอขอบใจหลายๆเด้อใจดีแท้่าขอบใจหลายๆว้ากปูเฮียกปูเฮียกปูแดงเนาะนี่เนาะป้ามีไข่เต็มเลยป้ามีไข่เต็มเลยทุกคน เฮ้ยเอาไปตำแจ้วไปตำแจวก่อนขอบใจเด้อขอบใจ, <ๆ S 1> บใจลหลายๆลรู้อันมากพวกอาหารแค้มมากเออแม่นบอกิมกันกินเถอะชโดยโดยเอามาให้ไหมเ <c oughs> ดี๋ยวมาให้ไหมเนอะโดยโดยขอบใจคือการเนาะ <c oughs> โอ้ได้ของฝากเป็นกระปูทุกคน <c oughs> ไปตำแจวกิน <c oughs> ตัวนี้ แต่ว่าเขาเจ้าบิดขามันแล้วมันบรอดแล้วตี้าเไปปอยนี่ไป,ไปไปตำเจ้ากระปูกนบันนี้นะปูให้เนาะแล้วน้อยก็จะเไปให้อือนที่ว่าอันลูกเกิดเกิดมาบบหินหูหันเนาะแล้วน้อยจะไปให้เพราะว่าบ่อนเขาแล้วน้อยเห็นเวียกอยู่บนนี้เนาะบ่อนขุดคขนบ่อนทําการขุดคขนโบราณคดีอยู่บนนี้ สบายดีเอาไปใส่ทุกมือคือบุหน็นไปหน้าบ่อโอ้า่าจะเอาของกินมาให้แต่ละมือคือบุห็นอ่ะเอ้เออเอาถ้วยใส่แล้วเอามาเอาตินโตมาให้เอองานเพิ่นขึ้นไปเบื้องบ่ขึ้นเบือเบ้องเฮือนผู้ไทย มีประตูางาน,นเพื่อนจะเป็นระเบียงแบบนี้ละทุกคนแต่ละเหอนจะเป็นแบบนี้คักลายเหอนูไทยนี่นะคักหลายๆายสาะระน้อยละมักเพราะว่ามันเขาเจ้าจะปูสาดแบบนี้สาดอันสาดไม้ไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาสาดเฮ็ดซาดแล้วก็นอนนั่งดิ้นเนาะต่างผ้าพ่มเลยนี่พ่มแบบบูฮานอะไนี่เนี่ยทุกคน ้าผมแบบบูหานเลยเนี่ยงินก็นจะมีตู้เย็นเครื่องเงินอจะไหลจะไวนนไ้นอกเหงินพี่เนาะอันนั้นก็จะเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราเนอยจะขึ้นคันใดครับอ้ยอ้ยเสียงดัง <laughs> ไปหน้าเมื่อว่ะโอ้นี่หลังคาจะเอ๋มันนี้เพิ่งดู เอ้ยสบายดีสบายดีเป eh ็นยังไงหนาวบอหนาวบอหนาวนะหนาวป่ะหนาวป่ะย yeah. no ่านป่ะยานสาวป่ะไม่เคยเห็นเอ้ยมีเคยเห็นนะมีเคยเห็นมาเอ้ยมีเคยเห็นนะเพียงดิแพงดิแพงดิเรื่องความคิดดื้อความคิดดื้อเนาะไม่เท่ากับไปนาบอไม่เท่าไปอันนั้นไปเสียนยามักพีกโอ้ไปเสียนยาหมักพีก บรรยากาศฝนตกในขอะน้อยเหตุงานอยู่นี่เนาะแต่ว่าฝนตกมื้อนี้หยุดหยุดถ้าฝนซสาวแล้วจะเหตุต่อบ๊ายบาย,บ,ายบ๊ายบายเลยย,ยังมือบ,บ๊ายบายซะ บายเอ้ย <Yeah. S 1> <laughs> ยานเายบายบายยานเลยสบายดีเมื่อนีฝนตกทุกคนฝนตกลินเลยไก่ตอแต่ว่า ทีมนนง,งานพากันนั่งอยู่กล้องตารางงานผู้ไทยงานผู้ไทยอันนี้จะเป็นเป็นซาดเนาะทุกคนเนาะเป็นซาดที่ว่าก็สะโซนเขาเจ้าสารเอาไม้ไผ่มาสารเห็ดเป็นซาดอยู่เฮือนเพื่อนทั้งเฮือนเลยคนเห็ดครับอันนี้จะเป็นเฮือนสนเต่าผู้ไทย ก็จะเป็นขุมต่อกไฟตไฟก็จะดังแบบนี้ดังไฟแบบธรรมศาสตร์เมื่อนี้แล้วเนะจะพาทุกคนสมเงินครัวผู้ไทยเนาะว่ามีอย่างแดเคยเห็นเงินครัวผู้ไทยได้ อันนี้จะเป็นค่าแต่ว่ายาังนมื่นๆเลยหนึ่งเพราะว่ามันดำนะทุกคนแลวก็สาเน,เนเนาะมันจะเอิ้นสานะบนที่ว่าล้างพักล้างหญ้าบอนที่ล้างอาหารการกินเนาะมันจะให้เป็นสารแบบนี้จะเป็นไม้เลียนลำเลยทุกคนอันนี้เป็นไม้ไผ่เลียนลำเนาะน้ำเพิ่นโตมาแต่แพื่เพิ่นว่าเพิ่นโตมาแต่คูแต่ห้วย เพื่อนจะอยู่ใกล้ภูเลยทุกคนเพื่อนเพื่อนนะฝ่าหม้อเพื่อนจะไว้แบบนั้นธรรมาศาสตร์ดีวิถีชีวิตแบบบ้านๆธรรมาศาสตร์แล้วก็จะเป็นห้องตักเครื่องเพื่อนเนาะกระโปงกระโปงกระยังเป้บอลเป้เนาะนีะนเนาะเป้ซากทุกคนเอ้ยซากตำแจ๋วยาาขนาด ยาวอยู่ประมาณห้าสิบเซนนี่แหละสากตำแจ้วเลยเนาะเดี๋ยวเราน้อยพาก z มเครื่องในเหืออเพื่อน,นอออันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้จะเป็นไห่เนึงข้าวเลอทุกคนไห่นึงเข้าวเนาะไห่นึงเข้าวเนหน,เเนียว ันนี้ก็จะเป็นหืมไห้ผู้ใดเคยเห็นแบบนี้บ่โอ้ฝ่เาเอาไม้ไผ่สานเอาได้นี่นะดำฟิกเ <c oughs> พราะว่าเพื่อนดังทานดังอันดังฟืนเนาะดังไม้ก็เลยว่าเฮ็ดให้อันนี้ดำฟิกโอ้ฝ่าก็จะมืดๆหน่อยนๆฝนตก โอ้อันนี้จะเป็นอันวีเข้าบอทุกคนจะเป็นอันบอนวีเข้าเนาะเวลาเขานึ้อข้าวเหนียวซุกแล้วนะเพื่อนก็นจะมาวีเข้าใส่นี่ทุกคนน,นี่จะเป็นบอนวีเข้าเป็นบอนวีเข้าเนาะอันนี้จะเป็นวีวีพัดลมบอกพัดลมวีแบบนี้บอก เออแบบนี้เดททุกคนตายคากเลยเอาไว้วีอันนี้จะมาให้ V เข้าเนาะเวลาเขาอันนึ่งข้าวเหนียวแล้วหนะหนึ่งข้าวเหนียวทอดไยนั้นะแล้วก็เอาอันนี้พด v v v. ีวีเออจะเข้ายัางติดอยู่ผูใ้ใดเคยเห็นผู้ไทยอยู่แบบนี้เดทเนาะ ใครเคยมาบ้านผู้ไทยก็คอมเมนต์บอกละน้อยเด้อเนาะโอ้ติบข้าวหลายแท้หลายว่าก,กระติ๊บข้าวนี่นี่ก็กระติ๊บข้าวเพิ่นเอาไว้แบบนี้เลยทุกคนเพิ่นจะติ๊บข้าวไว้แบบนี้เนะาะพระว่าเพิ่นวานยานตม,มุดเลยเอาแขนไว้คือเือนเลยไอ้เป็นหลังคาเพลอ,อติบข้าวเพิ่นรักหลาย อออันนี้ดิบอนเข้าวเพื่อนเนาะอันนี้จะเป็นข้าวสารข้าวสารนเม็ดเม็ดบกค่อยงามไปเลยอันนี้เพื่อนว่าเข้าให้เพื่อนว่ากะเปกกระยังเนาะเฮียนพัวเพื่อนอน,น่าจะเป็นเฮียนใ่เพื่อนเนาะแต่ว่ามือดจ้ย เอาฝนหัวเนาะฝนหัวนอนระหว่านั้นนะ่ะเอถ้าน้องตื่นก่อนจึงไปทายนี่ก็จะเป็นประตูเือน,นเพื่อนอัดเ เจ้าเอาพักมาให้หลายหลายประชาชนเอาพักมาให้เห็นบอกบละน้อยเอาอาหารมาให้เพื่อนเอามกไม้มาตอนเพื่อนเพื่อนกันเลยเอาพักเอามมกมาเอาพักเอาอาหารป้ามาตอนอแซ่บใยแล้วมืนน้อนี้นะบรรยากาศทางนอกก็ฝนตกมืนน้อนี้ละน้อยคือจะบริฮ็ดงานแล้วมืนน้อนี้นะฝนตกใช่ปะฝนตกทั้งวัน นี้พระอีคู่เห็นมั้งท้าผู้ไทยนะท้าผู้ไทยน้ำพดใกล้กัน <c oughs> <c oughs> น้ำพดตกลงกันตกล่ะโอ้ยตก กินแกงผักทุกคนกินแกงผักกละลาน้อยเนาะอาจจะบเห็นปนไหนมืด <c oughs> กินแกงผักแกงผักปอดสารพิษประาชนเพื่อนเอามาให้เนาะเมื่อวานนี้ละน้อยเอาซีนกับเอามากไม้ไปให้เพื่อนมื่อนี้เพื่อนตอบแทนมาด้วยผักปลอดสารพิษผักที่ว่าเพื่อนเก็บตามธรรมชาติเนาะเพื่อนเอามาให้ น้นก็นเลยมาเฮ็ดแกงมาลวกแล้วก็เจวพักอีกคู่เนาะเซ็บๆมานนี่เมนูมันี่นะเอสนสนาสนเีเ<ด>้า้ดแล้วนนี้สะเรียบร้อยแกงนะ ให้พ่อครัวเฮ็ดเมนูปบหอยเมนูอะไรพ่อพ่อพวกอะไรนั่นสิเอาไปทอดเอาไฟบาแห้งมากกันไปเป้าพัทุกขีขอนจะขึ้นฮันละพ่อครัว กลัวหัวกลัวหัวยุ่งบอแมทมีผมให้ยุ่งเมนูผักมาเนี่ยมีแกงผักคั่วผักลวกผักเมนูผักผักปลอดสารพิษอืมแสบหลายเียอปีคั่วผัก ผักมันด่างเนาะภาษาไทยเอิ้นผักเนี่ยผักยังวไงภาษาไทยเอิ้นผักยังไงฮะมันด่างมันเนี่ยเขาเอิ้นมันโอ้มันต้นบนมันด่างมันอ้อนขนาดเนาะภาษาไทยเอิ้นมันยังไงผู้ใดเคยรู้พักอันนี้เด้อเม้นมาบอกเดิเด้อผู้ใดรู้เม้นมาบอกเดิเด้อพักอันนี้นะ

กลับลงไป เออซื้อพริกเผานนะาะบอหอมคักวันนี้อ่ะหอมกระเทียมไม่ไฟมันแห้งดิเมอ,อ,อกี้ไฟมันบูแห้ง เลๆคมาเด้อกินปูป้ามีใครันกันคุลาโตูควายบ่ควายกับบอคุลาโตูเทียนขาคุลาโตพอเอาจ็ดแปดเกาคนมาเยอะเกา โอ้ยพอแล้วแล้วท่านก็จะเอามาคั่วว่ะเข่าเล่าเรื่องแกกพักพั่วพักตำมะฮูแม่ตะมาแฟงเจียวชิ้นเนี่ยกินกวงย่างลืมพูดบอกที่หุ่นโ ये 也是。